สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาพับเหรียญโปรยทานลูกตะกร้อนะคะ โดยใช้ริบบิ้นสองเส้นความยาวอยู่ที่หกสิบเซนติเมตร เราจะพับแบ่งครึ่งนะคะ แล้วก็ตัดปลายทั้งสองออก นำริบบิ้นที่พับครึ่งนะคะ มาพับตามคลิปเลยนะคะ ทำทั้งสองเส้นเลยนะคะ พอพับริบบิ้นสองเส้นเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มทำฐานเลยนะคะ เราจะนำริบบิ้นมาทับกันอย่างนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำริบบิ้นด้านซ้ายมือพับขึ้นไปด้านบนอย่างนี้ ส่วนด้านขวาก็พับลงข้างล่างแล้วก็ไขว้กันนะคะ พอเราทำเหมือนตะกร้อแล้วเราก็เอาเหรียญมาใส่นะคะ พอใส่เหรียญเสร็จแล้วเราก็พลิกมาด้านนี้นะคะ แต่เราก็จะทำในลักษณะเหมือนเดิมคือด้านขวาก็พับลงล่าง ส่วนด้านซ้ายก็ พับริบบิ้นขึ้นข้างบนอย่างนี้ แล้วก็ไขว้กัน ทำวนไปจนใกล้หมดริบบิ้นเลยนะคะ เราพับไปจนริบบิ้นใกล้จะหมด เราก็สอดเก็บริบบิ้นนะคะ สอดไปตามช่องมันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดตกแต่งให้มันสวยงามนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ลูกตะกร้อโดยใช้ริบบิ้นสองเส้น ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ